สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ เป็นมีดของโคลัมเบียนะครับ ทางร้านก็จะคัดสวยๆนะฮะให้ลูกค้ารับชมนะฮะ แต่ละรุ่นเนี่ยใบมีดเนี่ยก็จะมีสลัก มีลายที่มีมีดทุกเล่มเลยนะครับ นะสวยงามแล้วก็ใบมีดเนี่ยเป็นสเตนเลสชุบแข็งนะครับ 440C นะครับตัวด้ามเนี่ยนะเป็นไม้นะครับ ทุกเล่มเลยนะฮะ ตัวแรกนะครับ หมายเลขหนึ่งนะฮะ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่211กรัมนะครับสันเนี่ยหนา4 มิลนะครับ ยาวนะเอายาว 28.3 นะครับ cm นะครับ ตัวนี้เป็นรูปหมีนะฮะแล้วก็ตัวเนี่ยเป็นไม้นะครับ ตัวบางมือนี่จะมีลายซ้อร่องลึกนะเป็นลายดอกไม้นะครับ ที่ใบมีดก็จะมี รูปหมานะครับรูปภูเขาลมแล้วก็เมฆนะฮะ นะครับที่ใบมีดเขานะแต่เขาจะ สลักไว้นะฮะสวยงามนะครับตัวนี้นะฮะ หมายเลข2นะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่200กรัมนะครับ สันเนี่ยหนา4มิลเอ้ยสันหนา3มิลนะครับตัวนี้ครับ ยาวนะยาว27.4 นะครับ cm ตัวท้ายเขาเนี่ยเป็นรูปหัวสุนัขนะครับ นี่เป็นไม้นะด้ามไม้แล้วก็จะมี ลายนะฮะตรงสันบางมือเนี่ยจะมีลายแบบดอกเป็นลายดอกไม้นะ ซ้อลองดึกเหมือนกันนะครับนี่ ที่ใบมีดเขาจะมีลายนะสวยงามเห็นไหมครับ หมายเลข3นะครับหมายเลข3นี่หนักอยู่ที่312กรัมนะครับตัวนี้สันหนา4มิล ยาวนะฮะ 30.4 นะครับ cm ตัวนี้ปักหมุดทองเหลือง2ตัวนะครับ อันนี้เป็นรุ่นนะครับ SA 75นะครับ รุ่นเขานะฮะ หมายเลข4นะครับ หมายเลข4หนักอยู่ที่300กรัมนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นนะครับ HA 73นะครับสันหนา4มิลนะครับ ยาวนะฮะ30.5 cm ตัวนี้ด้ามนี้เป็นไม้นะครับแล้วก็จะมีรูเนี่ยไว้สำหรับคล้องเชือกล่มนะฮะ ปักหมุด2ตัวนะฮะ สวยนะครับตัวนี้สวย หมายเลข5นะครับ หมายเลข5นี่หนัก280กรัมนะครับสันเขาหนา4มิลนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นนะครับ HA 68นะครับ ตัวนี้ยาวนะฮะยาว ประมาณ30 29.7.8 ประมาณนี้ความยาวเขานะครับ cm นะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องเนี่ยรูเนี่ยสำหรับไว้คล้องเชือกล่มนะครับแล้วก็มีหมุด ตัวนี้ปักหมุด3ตัวนะฮะด้ามเป็นไม้นะครับ สวยตัวนี้สวย หมายเลข6นะครับหมายเลข6นี่หนัก300นะฮะ326กรัม สันหนา4มิล เป็นรุ่น SA 82นะครับ ยาว 30.3 cm ตัวนี้จะมีรูสำหรับคล้องเชือกล่มนะ1รูนะครับ ปักหมุด2ตัวนะตัวนี้นะครับ ใบมีดก็ เป็นลายนะฮะเนี่ยที่สันที่บังมือเหมือนกันนะจะมีเป็นลายซ้อร่องลึก สวยงามนะครับสวยงาม หมายเลข7นะครับหมายเลข7หนัก314กรัม สันนี่หนา4มิล รุ่น HA 76นะครับ ยาวก็ประมาณสัก30 cm นะครับ รุ่นนี้ก็จะปักหมุด3ตัวนะ ลายก็สวยเนี่ยลายสวยมาก รุ่นที่ 8 นะครับ ตัวนี้หนัก 312 กรัมนะครับ สันหนา 4 มิลนะครับ รุ่น SA 81 นะครับ ยาว 31.3 นะครับ cm นะครับ นี่ปักหมุดนะฮะสวยนะปักหมุด2ตัวนะครับ ลายก็สวยที่ด้ามเขานะตะบังมือนี่เป็นสเตนเลสนี่สวยตัวนี้สวย สันหนา 4 มิลนะครับ ตัวนี้นะฮะ สำหรับราคานะครับ 8 เล่มนี้นะฮะ ราคาก็อยู่ที่290 บาทนะครับ290 บาท แต่ละรุ่นนี้เขาจะมีซองนะฮะ มีซองมีดนี่แถมมาอยู่แล้วนะครบทุกรุ่นเลยนะครับแล้วก็ช่องทางในการติดต่อนะครับรายละเอียดของตัวสินค้าก็สามารถเข้าไปรับชมนะฮะ ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับทางร้านเราก็จะมีคลิปสินค้าใหม่ๆเนี่ย มาลงให้รับชมเรื่อยๆนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ